เอาครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปหาหน่อไม้ครับพี่น้อง นี่ครับทีมงานหาหน่อไม้ครับ พอได้กิน มา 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 พาไปหาหน่อไม้ นี่อุปกรณ์ที่ได้ครับ เสียมครับ พลั่วครับ ไป ตามมา ตามมา ข้าพเจ้าตามมา ที่ได้กิน ไม่ได้กิน หน่อไม้ไหม ครับ มาเด้อ มาเด้อ เอาถังมานำเด้อ ได้พลั่วมาเด้อ ครับ ที่พาไปหาหน่อไม้ครับพี่น้อง เป็นยังไงที่หมานวะบู ย่างนะครับ นู่นครับ กอหน่อไม้ครับ ข้างล่างครับ กอครับ กอได้อะ จากแล้ว บ่รู้เลย บ่เคยไปได้ พาเขามาหาครับ มา มา พอได้กินดีละ คืออยากจิ้มใส่น้ำพริกกะปิมื้อแลงเนี่ย บ้า คือเขาท่าแท้ นี่ครับ กอ ฮอดกอแล้วครับ
ไป ไป ไป
ทีมงานหาหน่อไม้ครับพี่น้อง
โอ้ย ไป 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 โอ้โห แค่ โอ้ย
ทั้งจมทั้งหาแล้วมันเนี่ย เอามีดอะ เอาพลั่ววะ นี่มีดอยู่บ่
ไป ไป
ไป ไป ไปหาทางไหนนอน
โอ้แค่เนี่ย
มีหน่อบ่บุ หมุนไปแล้ว เอา เอา พลั่ว ครับ นี่บ่พี่ ฮะ
บัว
ก็เจ้ามาหาเลยซะนะ อันนี้ครับ มาหาหน่อไม้ครับ
ไกลแล้วเนี่ย
เอามากับไก่ไปต้มตัว
ตัวน้อยไง
ว้าย ไปต้มไก่ซะบ่ เจ๊นอบ่ นี่ครับ หมานแล้วครับ หมานแล้วครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว หักมาครับ เออ นั่น ได้มาแล้วครับ นี่อ่ะ นั่นครับ หน่อไม้ครับ โอ้ คนหากินหมานครับ ยิ้มปุ้ย ไปไกลแล้ว ไกลแล้ว ขามันต้มแทนหน่อไม้แล้วนี่
ไว้ใส่วะ โอ้ย บ่กินดอกแล้วไปเลย
คือจะบ่ได้กินดอกเฮาก็ได้ มีหน่อเดียวบ่
มีหน่อเดียว อยู่ทางคุณทางนี้ครับ
นั่นห้อยหักไปละ
เป็นขวาแล้วเนี่ย
ไปทาง ทางพุ่นก่อนมันเนี่ย
เขาอ่ะ โอ้ยแม่นบ่ เฮ้ย
พ่อจากนอกบ่ตรงนี้ทั้งเนี่ย <laughs> หากินบ่หมาน เขาเจ้าคือว่าหลายแท้ต้องไหมไหม
หลอกเขาสิดอก
ไก่ไปต้มแล้วนะ นี่เด้นอนหนึ่งไหมนอนทางขึ้นมาเนี่ยเอาได้เลยพี่น้อง ฮะ ขุดในใต้ดินไหม เห็นไหมขึ้นแล้วนี่ นอนนี่นอนนี่ ขุดเอาเลยนี่ขุดต้องใช้ใต้ดินนั่น
ใช้ผู้ใดสิ
นั่นไหมอีกไหมขุดเอาเป็นสัตว์นั่นไปต้มไหม นั่นไหม เอาไปโรดกินพอกินได้อยู่
สามให้
ขุดตั้งใต้เลยนี่ขุด นี่พอกินได้อยู่ดอก ขุดไป พอต้มกินน้ำพริกกะปินะ แซ่บเหมือนกันนะ เออของน้องสิละไปเฮ็ดไหม นี่ครับได้น้องอีกน้องนึงแล้วครับ ได้ไหมน้อง เออนั่นแหละพี่ถูกต้องแล้วครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ ฮะ เอามาลูก ตามมีตามเกิดแล้ว นาน มีอีกวะ มาหาเราหาได้วะ เจ้าครับ ส่องเบิ่งกันครับ โอ้มาหกแทนอมาหกแทนอ หมุนครับหมุนหมุนเข้าไป หมุนเข้าไป เออเออ โอ้มันนอนใหญ่โพด ปูนสั่งล้างอยู่พุ่น จงให้เป็นนอซะ ไปแล้ว มันจะมีนอแต่นอนใหญ่ๆอยู่ในนี่ พูนผมหัวพูน ฮะ เป็นกอบพูนสั้นขึ้นฟ้าพูนกินได้ยังไง <laughs> มีแต่เพชรขาวหลามน่ะแนวนั้น ออกครับออกโอ้โอ้โอ้ป้องเข้าไปครับ น้องเลย เออ รุ่นน้ำกันครับ นี่ครับ ไปเบิ่งทางหลังอีกครับ พุ่นพุ่นก่อพุ่นครับ เออถังแล้วครับพุ่นครับหากินมานครับ มานมาเนาะท่านนี่เนาะ ให้ป่ะพี่
มีดวะ
บ่มีแล้วมีแต่อัน พวกเอาให้เพิ่นแล้วนะ โอ้นี่ครับหน่อไม้ครับ เดี๋ยวครับ ในนี้กินแรงแล้วครับ เอาใส่ถุงไว้ โยนมาโยนมา
นอนนั่งอ่ะ นอนนั่งอ่ะ ต้นเปียดวะ เหม็นที่ขี่เลยวะ
ขี้เป็ดบ่เป็ดทะเทตัดเอาไปต้มได้ไหม
ต้องเตือนนะมาติ
พุ่นผมวางให้พุ่น
เป็นอะไรขี่คนวะ
นี่ครับหน่อไม้ครับโอ้เจ๋วครับ
เออเห็นเกิดทางนี้เลยดีนะเนี่ย นี่วะ นี่นอนนั่งอ่ะ นี่วะ
ได้แล้วครับ ผักจึก ผักจึก โอ้หากินยากครับ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้กินหน่อไม้เนาะ <laughs>
โอ้หาแตกแล้วต้นละ เขาผู้ขาดปะ โอ้งามเดี๋ยวตั้มเอาบอล
เอาคือเก่าละปอดปาดกินเอา เฮ้ยเอามาเอามา นั่น โอ้ยเขียว ใส่ถังก่อนใส่ถังก่อนครับ เนี่ย เป็นไดบ้างเนี่ยหน่อไม้ครับ โอ้ พอแล้ววะไปยัง
ขายขาย ไป
เอาขายแล้วไปแล้วอาลาดแล้ว เอามาเอามาเอามา บนอะไร อื้อหือ เอ้า ว่า ได้มาแล้วครับสุดยอด นี่ครับพานปลาครับอยู่บ้านเฮ็ดหยังครับหาหน่อไม้ขายครับก่อนที่มาอิสราเอลครับ เดี๋ยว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  โอ้แล้วครับ เอาครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเด้อขอบคุณครับ
โอ้
นี่มาจากไหนเนาะทางหลังนะ
คุณอะ